ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งกับท็อปโตโยต้าท่าจีนนะครับวันนี้เราก็จะมาชมในเรื่องของรถยนต์โตโยต้าเวลอสรุ่นใหม่นะครับซึ่งจอดที่โตโยต้าพุทธมณฑลสาย 4 ที่นี่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ท็อป
สวัสดีครับน้องแอมครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห พี่ท็อปคะคันนี้นี่ใช่ไหม
ใช่เลยครับคันนี้เลยฮะขาวไหมฮะ
นี่ โอ้ แหม
<laughs>
ตัดสินใจไม่ถูกว่าระหว่างเวลอสคันนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เอง
ครับผม ใช่ครับ
กับออมแอมอะไรจะขาวกว่ากันเอาแน่นอน
<laughs>
แน่นอนต้องเวลอสอยู่แล้วพี่ท็อป
ถูกต้องครับ
อยากรู้จักคันนี้แล้วเนี่ย
ได้เลยครับ
อยากจะรู้จักแบบโดยละเอียดเลยค่ะพี่ท็อปจ๋า
ได้เลยครับเริ่มจากด้านหน้านี้เลยนะครับผมคันนี้เป็น
ค่ะ
Toyota Veloz นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเป็นรถ
ว้าว ค่ะ
MPV นะครับขนาดกลางนะครับที่สามารถบรรจุคนได้เนี่ยถึง7คนด้วยกันนะครับไปขึ้นสามารถเดินทางได้ทั้งใกล้และไกลในเมืองและนอกเมืองได้โดยที่รถคันนี้สามารถพาไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ
อู้ ค่ะ โอ้โห7ที่นั่งแบบ
ถูกต้อง
สบายๆคือครอบครัวใหญ่ก็คือไปคันนี้ได้เลย
ไปคันเดียวด้วยกันหมดได้เลยครับ
โอ้โหดีมากจริงๆครับผม
ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ จากด้านหน้านะครับที่ออกแบบใหม่กระจังหน้านะฮะเป็นรังผึ้งขนาดใหญ่มากนะครับ
ค่ะ นี่สะดุดตามาก
รวมถึงไฟหน้านะครับแบบ Full LED ด้วยนะครับมาพร้อมกับไฟ
โอ้โห
LED ทั้งระบบและไฟเลี้ยวแบบ
ว้าว
Sequential ด้วยนะครับ
โอ้
ก็เป็นไฟแบบวิ่ง
โห โอ
นะฮะ
้
สวยงามมากนะครับ
สวยจริงค่ะ
พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้พร้อมทั้งคันนี้เลยนะครับ
นี่ไง ก็คือเรื่องของความปลอดภัยในทัศนวิสัยนี่คือสามารถมองเห็นได้ชัดเจน
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
นี่สุดยอดเลย
ได้ครับผมแล้วก็มาด้านนี้เลยครับ
ค่ะไปดูด้านข้างกันต่อเลย
ส่วนข้างก็มาพร้อมกับล้ออลอยขอบ17เลยนะฮะ
โอ้โห ขอบ17
ถูกต้องครับ
ล้อเอาลอยขอบ17เลย
ใช่ครับผม นะฮะ
จ้า
ส่วนในเรื่องของ ห้องโดยสารก็เป็นระบบโครงสร้างก็รองรับความปลอดภัยถุงลมทั้งหมด6ลูกด้วยกันนะฮะ
โอ้โห
เป็นรถของ Honda Veloz นะฮะรุ่นนี้เลยนะครับ
ครับผมจ้า คือช่วงแรกเราเดี๋ยวพาดูแบบ
รอบคันกันเลย
ภายนอกใช่เอาทั้งหมดเลยเพราะว่า
ใช่
หลายๆท่านเนี่ยอาจจะชมพวกเราผ่านไลฟ์
โอเค
ยังไม่มีโอกาสได้มาเจอตัวจริงแต่ถ้าอยากจะมาเจอตัวจริงกับเวลอสแล้วก็ทดลองขับก็สามารถมาติดต่อพี่ท็อปได้
รถจริงๆเลยใช่ไหมฮะ ได้เลยครับยินดีเลยครับ
ที่โตโยต้าท่าจีนได้เลยครับผมอ่ะ
ได้เลยครับผม
ไปดูกันต่อเลยค่ะพี่ท็อป
โอเคมาต่อเลยนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับล้อขอบ17นะครับ
ค่ะ
อัลลอยดีไซน์ใหม่พร้อมกระจกมองข้างแบบไฟเลี้ยวด้วยนะครับก็พับเก็บได้อัตโนมัติ
โอ้
นะครับล็อกปุ๊บก็ล็อกเลยนะครับมาพร้อมกับกุญแจ smart key ซึ่งสามารถสัมผัสได้เพียงปลายนิ้วแค่นั้นเองนะครับ
โอ้โหคือไม่ใช่ว่าพอปิดประตูเสร็จปั๊บแล้วต้องมาอัตโนมือไม่ใช่
ถูกต้องต้องมาแบบมาพับกระจกเองมากดอัตโนมัติไม่ต้องแล้วนะฮะมีให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็การปลดล็อกนะครับก็ในเรื่องของกระจกมองข้างก็จะออกมาด้วยนะครับ
ไม่ต้องนะ ค่ะ โอ้โหอันนี้คือเทคโนโลยีที่ถือว่าดีมากโอ้โหข้างหลังนี่คือ
ถูกต้อง ใช่ครับ ด้านหลังนี่สวยงามมากนะครับ
สวยงามจริงๆ คือนี่เป็นครั้งแรกที่ออมแอมได้มาเห็นตัวจริงของเขา
ถูกต้องนะครับ
เดิมเนี่ยเราจะเห็นจากพวก ad พวกโฆษณาต่างๆเห็นจากตัวเป็น
ใช่ฮะ
paper บ้างอะไรบ้าง แต่พอมาเห็นของจริงอะตอนแรกเลยนะ พอเห็นจาก paper รู้สึกว่าโอ๊ยเล็ก
มันแลดูเล็กเนอะ
ใช่แลดูเล็กแต่พอมาเห็นของจริง
ครับ
เฮ้ยไม่เล็กนะ
ถูกต้องใช่ครับ ท้ายนี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ รวมถึงเป็นไฟท้ายก็เป็นแบบ
ค่ะ
Full LED ด้วยนะครับนะฮะมีพร้อมกับระบบไฟเบรกนะครับ
อ่า
ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟถอย
ค่ะ
รวมถึงไฟเขาเรียกเป็นไฟ light guiding นะครับ ซึ่งจะให้แสงสว่างนะฮะยามค่ำคืนเป็นแถบยาวสวยงามมากเลยนะฮะ
ค่ะ อื
ตอนคืนก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ
ม
ยาวถึงโลโก้โตโยต้าคันนี้เลยนะฮะ
อืม ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถแบบ
เหมือนรถยุโรปเลย
ใช่รถยุโรป
นะครับใช
แล้วก็แบบเป็น high class
่ ถูกต้องครับ มีความเป็น
มันดูสวยมาก
high class ด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ใช่
พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 2 จุดนะครับ
อ่ะอันนี้ดีมาก
ใช่ครับ ไม่พอคันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะฮะ
โอ้
แบบ panoramic เลยเป็นแบบ bird's view นะครับ ก็สามารถมองได้เห็นอย่างรอบคันเลยนะฮะ
ว้าว โอ้โห
นะครับ
ก็คือไม่ว่าจะ ถอยจอด หรือว่าเอาไป ใช้ในเส้นทางหรือในช่วงถนนที่เราไม่คุ้นเคย
ถูกต้อง คันนี้ถ้าเกิดจอดในเมืองก็ที่จอดรถอาจจะมองไม่เห็นนะฮะอาจจะมีเศษก้อนหินหรือเศษตะปูอยู่
อ่า ค่ะ
อันนี้สามารถมองได้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
โอ้ดีจังเลยกล้อง 360 องศา
ถูกต้องใช่ครับผม
มองเห็นได้รอบคัน
ใช่ฮะลองดูด้านท้ายหน่อยไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
จ้ะ ดีเลยค่ะเอาขอดูหน่อย
ผมเปิดให้ดูนะฮะ
ไหนขอดูบั้นท้ายน้องเวลอสหน่อยสิว้าว
เป็นไงบ้างฮะกว้างขวางมากนะฮะเบาะสามารถพับได้อย่างหลากหลายรูปแบบเลยนะฮะ
ค่ะ
ด้านท้ายก็มีทั้งหมด 7 ตำแหน่งด้วยกันก็มีหน้า2นะครับตรงกลาง
ค่ะ
3 และข้างหลังอีก 2 รวมหมด 7 ตำแหน่งนะฮะนั่งได้สบายๆเลยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
headroom ก็ยังเหลือนะครับ แล้วก็ขานี้ก็สามารถปรับได้โดยที่ไม่เบียดกันด้วยนะฮะ
อ๋อ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแถว3เนี่ยเราไม่ได้ใช้นั่งเราก็สามารถพั
ปรับราบได้เลย
บไปเพื่อสามารถขนสัมภาระได้เพิ่มเติม จากที่ออมแอมเห็นเนี่ย
ถูกต้องครับ
ขนาดของเขาเนี่ยสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่สุด40 กว่านิ้วนี่คือสบายๆเลยนะ
ใช่ถูกต้องครับใส่ได้สบายเลยนะฮะ
จักรยาน surfboard
เข้าได้ถูกต้องใช่ครับอเนกประสงค์มากเลยนะครับ
โอ้โห จริงกว้างขวางมากถ้าแถว 3ไม่ได้ใช้อะเนาะอืม
ถูกต้อง ใช่ครับรวมถึงไม่พอฮะด้านนี้ก็จะมีเรื่องของที่วางที่เก็บของอีกหลายตำแหน่งเลยนะฮะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่วางรองเท้านะฮะหรือว่าวางอุปกรณ์
ค่ะ
ชิ้นงานต่างๆนะครับรวมถึงอุปกรณ์ในความสะดวกเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ใต้ฝาท้ายด้านนี้ได้เหมือนกันนะครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็มีฝาปิดให้เพื่อความสวยงามแบบนี้โอ้โห
ฝาปิดให้เรียบร้อย ถูกต้องใช่ครับ
ดีมาก
สวยงามมากๆเลยนะฮะ
จริง นี่พอมองไปจากข้างหลัง โอ้โห ยิ่งทำให้เรารู้สึกได้ชัดเจนเลยนะว่าข้างในนี่คือ
รถ ใช่ครับ กว้างมากเลย
ไม่เล็กนะอ๋อ ใช่กว้างมากจริง
ถูกต้องใช่ครับเดี๋ยวต้องลองไปนั่งดูว่ากว้างจริงหรือเปล่านะฮะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ครับฝาท้ายก็ปิดเปิดปิดง่ายนะครับไม่หนักนะฮะ
ค่ะ
แค่นี้เองนะครับ นะฮะ
แป๊บเดียวก็คือเข้าเลย
ถูกต้องใช่ครับผม
โอ้โห นี่ก็คือรอบคัน
ถูกต้องใช่ครับ
สวยมากจริงๆ
นะฮะ
จ้า
มองจากด้านนี้สวยมากเลยนะฮะเดี๋ยว้
โอ
เราลองไปดูด้านในกันบ้างไหมครับ
ดีค่ะพี่ท็อป
ดีเลยนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ท็อป
นี่เลยครับ
ว้าว
โอ้ เป็นไงบ้างครับด้านในนะฮะ
โอ้โห
กว้างขวางมากเลยนะครับด้านบนก็โปร่งโล่งสบายนะครับพื้นที่
จริง ใช่
นะครับในเรื่องของ legroom ก็โอ้โห กว้างขวางอย่างมากเลยนะครับ
อ๋อกว้างขวางจริง เอางี้ดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวแอมขออนุญาตลองขึ้นไปนั่งดูเพื่อที่จะได้
ได้เลยน้องแอมลองเข้าไปนั่งได้เลยครับ
พิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยว่ากว้างจริงหรือเปล่าอุ้ยเวลาเข้ามาคือเรา
เป็นไงฮะ
แค่แบบโยกหัวเข้ามาง่ายๆใช่
ยกนิดเดียวเองใช่ไหมฮะไม่ต้องก้มลงไปต่ำใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเลยคือปกติถ้าขึ้นรถสไตล์เนี้ย
ครับผม
มันจะต้องมีการแบบก้มหัวเพื่อให้พ้นคานตรงนี้แต่นี่คือแบบเข้ามาไม่ต้องไอ้นี่ดีอ่ะ
ครับ ถูกต้องใช่ครับ นะฮะพื้นที่นะฮะ legroom ไงฮะโอ้โหเหลือเฟือมากมายเลยนะครับ
อ๋อ โอ้โหจริงกว้างมาก
ไขว่ห้างนั่งได้เลยนะครับเนี่ย
สบายเลยค่ะ <laughs> โอ้
<laughs> นะครับ ด้านบนในเรื่องของ headroom ก็ยังเหลืออีกโอ้โหประมาณเกือบ2 กำปั้นเลยนะฮะประมาณเกือบ2คืบเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ กว้างมากจริง
นะฮะรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับความอเนกประสงค์ในเรื่องของที่วางแก้วมีทั้งหมด15จุดด้วยกันนะครับ
โอ้โห
โอ้ถ้าบอกตอนไหนนี้เยอะมากเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ
เยอะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย
ถูกต้องนะครับผมรวมถึงการชาร์จ
ค่ะ
USB นะครับก็มีทั้งหมดหลายตำแหน่งด้านหน้า
ค่ะ
ด้านข้างอีก2จุดและด้านหลังอีกด้วยนะครับ
อ๋อ
ก็สามารถแยกชาร์จได้
ข้างหลังก็มีด้วย
ก็มีเหมือนกันใช่ครับ
โอ้ก็คือแต่ละที่นั่งแต่ละตำแหน่งเนี้ยสามารถชาร์จแบตอะไรได้ตลอดเวลาเป็นส่วนตัวด้วยโอ้โหดีมาก
เป็นส่วนตัวของแต่ละคนเลย ถูกต้องครับไม่ต้องไปรบกวนว่าเดี๋ยวเราขอชาร์จที่หน้าจอหน่อยสิไม่เป็นไรนี่อยู่ด้านนี้ได้เลยนะครับ
ของใครของมันไปเลยจ้ะ
ถูกต้องใช่ครับผม
ไม่ต้องมายุ่งกัน
ใช่ครับเห็นสายข้างๆด้านนี้ไหมครับ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับลองดึงดูฮะดึงแล้วพับเบาะลงมาครับผมเบาะตรงกลาง
ดึงแล้วพับเบาะโอ
นี้่นะฮะเรามีที่พนักพิงครับกรณีที่เดินทางนานก็สามารถ พิงได้สบายๆเลยนะครับ สวยมากเลยครับผม
<laughs> เอาหมายถึงออมแอมเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค สบายใจแล้ว
<laughs> ได้ครับผม
อ๋อก็คือสามารถเอาเป็นที่พักแขนได้
พนักถูกต้องกรณีที่เดินทางแค่2คนหรือคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำเป็นที่พักแขนได้เหมือนกันนะฮะ
อ๋อแต่ถ้า
ด้านล่างก็เผื่อวางกระเป๋าอีกนะฮะได้ไม่ต้อง
โอ้น
ทิ้งสัมี่ภาระไว้ถูก้ต้องใช่ครับหรืออาจจับมือกันก็ได้นะฮะ
ไงโอ จริง โอ้โห อุ๊ย จับมือ <laughs> ตัวเอง
<laughs> ครับผม
แต่ถ้าสมมติว่านั่ง3ที่นั่งก็คือจริงๆก็คือนั่งได้สบายๆนี่โอ้โห
ใช่เลยใช่ครับ
ดีมากเลยอ่ะพี่ท็อป
นั่งสบายๆได้เลยนะครับ
โอ้
ผมลองไปนั่งไหมฮะผมสูงประมาณ180เดี๋ยวผมลองไปนั่งฝั่ง
เอาได้
หน้านะครับ
ค่ะพี่ท็อปมาได้นี่ เดี๋ยวให้ทุกท่านที่กำลังชมผ่านไลฟ์นี้จะได้เห็นไปด้วยพร้อมๆกันว่าอ่ะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยออมแอมตัวเล็กแล้วนั่งแล้วมาบอกว่าสบายมันจะสบายจริงหรือเปล่าคือพี่ท็อปสูงเท่าไหร่
โอเค 180ครับ
180
ครับผมโอ้โหนี่ยังเหลือ
จริงใช่
อีกคนหนึ่งได้สบายๆเลยนะฮะ
เราควรที่จะมีลูกไหมคะ
ครับผม
ลูกข
<laughs> ลุคของเราอ๋อ
องใครอ่ะอ๋อแหม
ครับผม
แหม
ลูก
นะ
ใช่ครับเป็นรถครอบครัวนั่นเองนะฮะ
อ่ะใช่
สามารถนั่งได้สบายๆเลยนะครับ
เนี่ย จริงดูส่วนของ legroom ก่อน
ดูของใช่ครับ
พี่ท็อปสูง180ก็คือ legroom จริงๆก็คือเหลือเยอะนะ
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ
สบายๆแล้ว headroom อีก
ใช่โอ้นี่ยังเหลืออีกเกือบ2
เออ
คืบเลยนะฮะโดยประมาณนะครับ
อืม ให้ความรู้สึกโปร่งมากแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยพี่ท็อป
ถูกต้อง ครับผม
ออมแอมเห็นอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของช่องลมแอร์นะครับ สามารถปรับได้นะครับ
อ๋อ
โดยเรามีสวิตช์ปรับแยกต่างหากจากด้านนี้นะครับ ไม่ต้องบอกเอ้ยเธอเธอปรับให้ฉันหน่อยสิไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
ไม่ต้องงอนะฮะเราสามารถปรับได้เลยจากด้านบนนะครับ
ก็คือแยกโซนกันชัดเจนเลยว้าว
ถูกต้องถูกต้องฮะนี่เป็นตัวดูดอากาศครับเพื่อให้พัดลมแอร์นี่ออกมานะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากให้ออกมาเต็มที่ก็ปรับแผงด้านบนนี้นะครับให้
อืม ตามต้องการเลย
ตามต้องการได้เลยนะฮะถ้ามันหนาวก็โอเค
อืม
ปรับบางหน่อยนิดนึงนะฮะก็ในเรื่องของทิศทางลมก็สามารถปรับได้นะครับ
อ่า อ๋อถ้าอย่างนั้นก็จะหมายความว่าความเย็นเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้างหน้าอย่างเดียวแล้วคือตอนนี้ก็คือสามารถทำความเย็นได้
ครับผม ถูกต้อง
ทั่วทั้งคันเลย
ใช่ ถูกต้องใช่เลยครับ
อ๋อ
สามารถปรับได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะแล้วก็เย็นทั่วทั้งคันแน่นอนนะครับ
ค่ะ ว้าวอันนี้เป็นโซนของผู้โดยสารแถวที่สอง
อ่า ถูกต้องใช่ครับผม
อ๋อแล้วเบาะของตรงแถวที่สองเนี่ยสามารถปรับได้ขนาดไหนยังไงบ้างคะพี่ท็อป
ครับ โอ้ได้เลยครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวน้องแอมนั่งก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ
ได้ อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ด้านนี้เลยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวสาธิตทางด้านนี้ให้ดู
นะครับ สามารถปรับได้นะฮะ
จ้ะ
ฟึบนะฮะพับลงได้เลยอย่างนี้เลยนะครับ
ว้าว
นะครับ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยได้อีกนะฮะสามารถเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระ
ได้
อีกหนึ่งระดับเลยนะฮะเราโดยที่คนนั่งก็สามารถนั่งได้แล้วก็บรรทุกไปได้ด้วยนะครับ
อ๋อ โอ้โห โอ้โห
ก็พับแบบ 60 40 อันนี้ 40 อันนู้น60
ค่ะ
นะครับถ้ามาคนเดียวก็นั่งฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็สามารถพับได้อีกนะฮะ
อ่า อ่าฮะ อ๋อ
นะครับ เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสาร
แล้วนอกจากนี้แล้วยังสามารถเพิ่มความสะดวกสบายเวลาที่จะมีการขึ้นลง
ถูกต้องใช่ครับ
ถ้าสมมติว่ามีผู้โดยสารแถวที่สาม
ใช่เลยนะครับ
พับแบบนี้ได้เนี่ยก็คือ
ขึ้นลงได้อย่างสะดวกเลยนะครับถูกต้องใช่ฮะ
ทำให้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกมากขึ้นอ๋อ
ง่ายๆแค่นี้เองครับผม
โอ้โห ใช่แล้วไม่ใช่ว่าปรับยากด้วยนะอันนี้แค่ปลายนิ้วแล้วก็ขึ้นลงได้แล้ว
ใช่แค่ปลายนิ้วเองนะฮะ ถูกต้องใช่ครับ
โอ้ โอ้โห และความรู้สึกตอนนั่งเนี่ย
อ่า
บอกเลยว่าถ้าโดยปกติอะถ้าเป็นรถแบบสามแถวแบบเนี้ย
ครับ
เบาะเบอะอะไรเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มสบาย
ถูกต้อง
แต่คันนี้เวลอสคันนี้พอมานั่งปุ๊บเอ้ยเฮ้ยมันนุ่มนะ
เหมือนรถเก๋งแบบคันใหญ่ๆหนึ่ง่คันเลยเนาะนะครับ
ใช ใช่
นะฮะ
ได้ feel แบบอยากเดินทางขึ้นมาทันที
ถูกต้องอย่างที่บอกครับวันคันนี้นอกจากเป็นรถครอบครัวและเน้นความปลอดภัยเนี่ยนะครับถ้าเรามีลูกเล็กนะครับมีเบาะในเรื่องของคาร์ซีท
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มี ISOFIX นะฮะสามารถล็อกตำแหน่งเบาะนะฮะของเด็กได้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายและขวา
อ๋อ อ๋อ
เป็น ISOFIX ด้านนี้นะมีตัวยึดอยู่นะครับมีคาร์ซีทสามารถล็อกได้เลยนะครับ
อ๋อดี ดีมากเลยอ่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นขับขี่เนี่ยปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนนะฮะ
จริงเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวกเด็กเล็กเนี่ยที่มีคาร์ซีทอ่ะเขาจะต้องให้นั่งแถวสองเป็นต้นไปอยู่ละ
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
อ๋อแล้วก็จะมีตัวที่ล็อกคาร์ซีทของน้องๆได้ด้วย
ใช่ถูกต้องครับคันนี้ก็มีให้ด้วยนะฮะ
สุดยอด อืม
นะครับ
ชักอยากจะได้ละพี่ท็อป
จักอยากได้นะฮะเดี๋ยวเรามา
อืม
ดูเครื่องสารด้านหน้าดูไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ข้างหน้าดีไหมคะ ดี ดีค่ะ
เขาบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ
โอเค
โอเคได้เลยครับโอเคครับเรามาสู่รถด้านหน้าของ Toyota Veloz แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าด้านหน้าเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับ
ค่ะพี่ท็อป จริง
เดี๋ยวเราดูปุ่มกด start กันนะครับรูป
อุ๊ย
เรียบหรูมากๆนะครับนี่เลยครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกนะครับปุ๊บสัญญาณไฟขึ้นมาครับ
อ๋อ ค่ะ
Engine Start นะครับกด1ครั้งครับ
ค่ะ
แค่นี้เองครับ
ก็คือแค่สัมผัสไปนิดเดียว
แค่ปลายนิ้วสัมผัสครั้งเดียวเองนะครับ
engine ก็สตาร์ทให้เลย
สตาร์ทเครื่องยนต์เงียบมากเลยเห็นไหมฮะ
โอ้โหโอ้ใช่ใช่เครื่องแบบ
นะครับ
แทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยอ่ะ
ถูกต้องนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของรถการสตาร์ทรถยนต์นะครับ Toyota Veloz นะครับง่ายๆแค่นี้เองนะครับส่วนในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ด้านหน้าคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ
ค่ะ
multifunction นะครับ
อื
3 ก้านด้วยกันนะครับสวยหรูมากนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของการปรับเมนูของหน้าจอ
ม อืม
MID ด้านหน้านะครับก็ในเรื่องของโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับการเซตค่าหน้าจอนะครับการออกแบบหน้าจอนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเข้าใจง่ายนะครับใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ อ่า อืม โอ้จะได้ไม่ต้องแบบมึนงงเนาะสำหรับท่านที่กำลังงงว่าเอ้ยแล้วถ้าเอาไปเนี่ยมันจะใช้ได้ง่ายหรือเปล่าสะดวกหรือเปล่า
ถูกต้อง ใช่เลย
ก็คือสามารถปรับได้ที่มือและที่สำคัญคือเมนูเป็นภาษาไทย
ถูกต้องครับหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด4ระดับด้วยนะครับ4แบบด้วยกันนะครับ1
อืม ว้าว
2 3 4อยู่ที่เราชอบนะครับบางคนชอบแบบเป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะฮะ
อ่า
เหมือนขับรถ1คันได้รถถึง4คันด้วยกันนะฮะนี่เลยนะฮะ
นี่ไง ก็คือสามารถเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองได้ในทุกๆวันโอ้
ถูกต้องฮะ ถูกต้องนะครับผมเรือนไม้ก็แสดงในเรื่องของ
ดีจัง
ไมล์วัดรอบนะฮะความเร็วรถน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
trip A trip B แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอ
อืม
MID ต่างๆนะครับสามารถคำนวณการใช้งานของรถได้อย่างง่ายดายนะครับส่วนด้านขวาปุ่มนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
หน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอแบบ9นิ้วรองรับของ Apple CarPlay ด้วยและ Android แบบ Auto นะครับ
โอ้ โอ้โห ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราหรือว่าเครื่องมือของเรา
ถูกต้อง นี่เลยใช่ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับ
ว้าว ดีจัง
รวมถึงความปลอดภัยคันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการตรวจจับเลนด้านนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
LDA นะครับซึ่งกรณีที่รถออกนอกเลนกรณีที่หลับในนะครับพวงมาลัยจะดึงกลับให้อัตโนมัติ
อ่าฮะ อืม ว้าว
นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับรวมถึงถ้าขับมือเพลินๆครับอาจจะกดมือถือเล่นอยู่นะฮะ
จริง ค่ะ อ่าใช่
คันหน้าเบรกติดไฟแดงครับ
อ่ะ
คันนี้เบรกอัตโนมัติให้ด้วย
โอ้โห อันนี้คือสำคัญนะพี่ท็อปเพราะว่าทุกวันเนี้ยโดยส่วนมากนะหลายคนเนี่ยพอคิดว่าอยากจะใช้เวลอสปุ๊บ
นะฮะ ถูกต้อง อืม
อยากจะไปใช้ในเมือง
ใช่ครับ
แล้วในเมืองก็คือรถเยอะ
ถูกต้อง
แล้วบางทีช่วงจังหวะรถเยอะรถติดแล้วก็จะมีการเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น
ใช่ครับผม
เออแบบบางทีก็เออละสายตาจากข้างหน้าไปปั๊บแต่ถ้าสมมติว่าเกิดการที่ใกล้จะชนละ
<laughs> ใช่ครับ อืม
เขาจะมีการช่วยหยุดให้
ถูกต้องครับมีเบรกอัตโนมัติให้ด้วยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ
อืม ว้าว จริงอืม
นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับ FM AM USB เล่นได้หมดนะครับรวมถึง
ค่ะ นี
Apple CarPlay นะครับและ
่ โอ้โห
ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของ แอร์แบบออโต้นะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิได้เบอร์พัดลมแอร์นะครับได้ตั้งแต่ความอุณหภูมิ
ค่ะ อืม
19 นะฮะจนถึงอุณหภูมิสูงสุดที่ 28 องศานะครับก็ปกติก็ประหยัดก็
อ่า
24-25 โดยประมาณนะครับ
อ่า โอ้
ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการเตือนนะฮะของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของฝั่งคนนั่ง
ค่ะ
และเห็นนะฮะ5จุดด้านนี้ครับ
อ๋อนี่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 หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้างหน้า 3 ข้างหลังอีก 2นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของตำแหน่งเราขับอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
คนหลังบางทีไม่ได้คาดครับคนขับสามารถรู้ได้ว่าตำแหน่งไหนยังไม่ได้คาด
อ่า
safety belt
คือฟ้องตรงนี้เลยเออ
ฟ้องเลยฮะไอ้คนกลางมันไม่ยอมคาดล่ะนี่เขาคาดกันหมดแล้วนะเอ้ยไอ้คนกลาง
เฮ้ยไอ้กลางไอ้กลางต้องฆ่านะ
ถูกต้องเอ้ยหลังขวาอย่างเงี้ยฮะ
นี่โอ้โห
ทำไมไม่ยอมคาด
โดยที่เราไม่ต้องหันไปมองเอง
ไม่ต้องหันไปมองเลยถูกต้องใช่ครับ
สุดยอดอ่ะ
ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็เป็นตัวช่วยของเราอีกระดับหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเกียร์นะฮะก็เป็นเกียร์แบบเป็น
อืม ค่ะ
CVT แบบ 7 speed นะครับซึ่งการขับขี่เนี่ยเน้นความนุ่มนวลเป็นอย่างมากเลยนะครับ
อืม อื
ก็เป็นเกียร์แบบเกียร์ไทหรือขั้นบันไดนะฮะเป็น P R N แล้วก็
ม ค่ะ
D พร้อมโหมดสปอร์ตนะฮะ
อืม อืม
M หรือ S นั่นเองนะครับ
อืม
กล้องมองหลังครับ
เออไหนดูสิ
นี่เลยนะฮะ
โอ้โหชัดเจน
ด้านบนนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังนะครับ และไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวครับ
อ่าฮะ
ถ้าเส้นสีเหลืองก็จะเลี้ยวตามเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เลี้ยวขวา
ทิศทางและมุมมองของเขาไอ้เส้นนำสายตานี่คือมันเปลี่ยนตามพวงมาลัยเราด้วยว้าว
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ถ้าเส้นเหลืองพ้นรถท้ายก็จะพ้นครับ
ค่ะ
ยึดง่ายๆแค่นี้เอง
อ๋อ
หลักการทิปง่าย ๆนะครับ นี่นะฮะ เป็นเรื่องของระบบ
โอ้โห
safety ของ Toyota Veloz นั่นเองนะครับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่อยากจะเป็นเจ้าของเวลอสคันนี้
ใช่ครับ
แล้วเป็นมือใหม่
อืม
อยากจะได้คันนี้เป็นคันแรกของชีวิตแต่ฉันยังขับรถไม่เก่งยังขับรถไม่คล่องถอยจอดยังไม่ค่อยแบบเนียนสักเท่าไหร่ก็คือเมื่อกี้คือสามารถ
ครับผม อืม นี่เลยจบเลยฮะ ตัวช่วยชั้นดีเลยนะครับ
สุดยอด
ดีมากๆเลยนะฮะ
อ่า
นะครับ ก็เห็นแล้วว่า option รถมีอะไรบ้างนะครับอยากจะรู้ไหมครับว่ารถคันนี้ในเรื่องของสมรรถนะเป็นอย่างไร
ค่ะ อุ๊ย จะพาน้องไปทดลองขับแล้วใช่ไหมคะ
จะพาน้องไปทดลองขับแล้วนะครับ
โอ้โห อยากจะรู้เรื่องของสมรรถนะคันนี้
คันนี้ รถใหญ่ๆแบบนี้ครับ อัตราเร่งเป็นยังไงเบรกล่ะมันจะดีไหม
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องแบบหักหลบสิ่งกีดขวางเนี่ย
อ่า ค่ะ
จะเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปสถานีทดลองขับด้วยกันนะครับ
ดีเลยค่ะพร้อมเลยค่ะไปเลยดีกว่าค่ะพี่ท็อป
ลุยเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องแอมครับ
สุดยอดจริงพี่ท็อปนี่ไปทดลองขับนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะกับเวลอสคันนี้
สุดยอดเลยใช่ไหมฮะ ครั้งแรกเลยเนาะ ใช่ครับ
บอกเลยคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นว่าที่รถคันใหม่
อ๋อ
ของครอบครัวของแบมเลย
ใช่ครับผมทั้งสมรรถนะนะฮะอรรถประโยชน์ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานนะครับ
ค่ะ
ก็ทดสอบได้จากสนามสอบทั้งหมดได้เลยนะครับ
นี่นะคะสนใจก็สามารถมาติดต่อพี่ท็อปได้เลยแต่ว่าตอนนี้พี่ท็อปจ๋า
ครับผม
เดี๋ยวน้องขอตัวนิดนึงเพราะว่ายังมีกิจกรรมอีกเยอะมากเลยค่ะอยู่ในงาน
อ๋อ
Hilux Silver Festival 2022
ได้เลยครับโหกิจกรรมนี้เยอะมากเลยพี่ผมผ่านไป
เยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอแวบก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
ไปแล้วค่ะ
ไปเลยแหละฮะครับโอเคครับก็สำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถมาพบกันได้ที่โตโยต้าจีนสาย 4 นะครับก็มีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกันครับสากเทียมสามพรานแล้วก็ที่นี่พุทธมณฑลสาย 4 นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านที่อยาก test drive รถโตโยต้าเวลอสรุ่นนี้นะครับสามารถมาได้นะครับที่โตโยต้าจีนสาย 4 ซึ่งเรามีสนามทดลองขับนะครับด้านนี้และมีความปลอดภัยกับทีมงานโตโยต้าจีนทุกท่านนะครับวันนี้ขอบคุณมากและพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งหน้านะครับขอบคุณมากครับ